สวัสดีครับ หนึ่งในจุดเด่นที่ Apple เพิ่มความสะดวกในการชาร์จแบตเตอรี่ให้กับ iPhone 12 รุ่นใหม่ทั้ง 4 รุ่นคือ การเปิดตัวระบบการชาร์จแบบไร้สายรุ่นใหม่ MagSafe ที่ทำงานผ่านระบบแม่เหล็ก ที่จะประกบเข้ากับด้านหลังของตัวเครื่อง iPhone ได้อย่างสมบูรณ์แบบทุกครั้งครับทำให้การชาร์จทำได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดถึง 15 วัตต์ โดยเมื่อใช้งานร่วมกับอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ขึ้นไปทำให้การชาร์จแบบไร้สายเร็วยิ่งขึ้น แต่ที่ชาร์จของ Apple มีราคาค่อนข้างสูงทีเดียวครับ โดยวางจำหน่ายที่ราคาถึง 1,490 บาท แต่วันนี้ผมมีที่ชาร์จ MagSafe อีกรุ่นจาก Remax แบรนด์ที่เรารู้จักกันดี ที่มีราคาประหยัดกว่าหลายเท่าตัว แต่คุณภาพคุ้มเกินราคามาแนะนำกันครับ โดยมีราคาแค่ 200 กว่าบาทปลายๆเท่านั้นครับ และบางช่วงก็มีโปรโมชั่นมี flash sale ราคาลดลงไปได้อีก ราคาดีคุ้มมากๆครับ ตัวแพ็กเกจของที่ชาร์จรุ่นนี้มีขนาดเล็ก ดูเรียบง่าย ด้านหน้ากล่องมีรูปตัวอุปกรณ์ พร้อมบอกชัดเจนว่ารองรับฟาสต์ชาร์จสูงสุดถึง 15 วัตต์ครับ สำหรับที่ชาร์จจาก MagSafe รุ่นนี้จะเป็นรุ่น RP-W27 นะครับ ซึ่งไม่เพียงรองรับการชาร์จ iPhone 12 ทุกรุ่นแบบฟาสต์ชาร์จได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายในมาตรฐานชี่ นั่นคือสามารถเอาไปชาร์จ iPhone ในรุ่นอื่นๆ ตั้งแต่ iPhone 8 ขึ้นไป รวมถึงสมาร์ทโฟนของ Android ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วยครับ เพียงแต่จะไม่รองรับในส่วนของแม่เหล็กยึดติดด้านหลังของเครื่องแบบติดแน่นๆ เหมือนใน iPhone 12 เท่านั้นครับ สำหรับด้านหลังกล่องจะเป็นรูปการใช้งานและสเปคคร่าวๆ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ภายในกล่องจะมีตัวอุปกรณ์ขนาดเล็ก น้ำหนักเบามาก และเอกสารแนะนำการใช้งานทั้งในภาษาจีนและภาษาอังกฤษ เราไปดูที่ตัวอุปกรณ์กันครับ ตัวอุปกรณ์ในการชาร์จมีขนาดเล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบามากๆ ปลายสายอีกด้านจะเป็นแบบ USB-C สำหรับเสียบกับอะแดปเตอร์ ตัวสายมีความยาวประมาณ 1 เมตรครับ สำหรับที่ชาร์จแบบ MagSafe รุ่นนี้ผลิตจากพลาสติกเนื้อดี ตอนแกะกล่องออกมาใหม่ๆ ทั้งสองด้านจะมีแผ่นพลาสติกปิดป้องกันรอยอยู่นะครับ เพื่อนๆจะปิดไว้อย่างนี้ หรือแกะออกมาก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยครับ ที่สำคัญที่ไม่มีในรุ่นอื่นๆ รวมถึงของ Apple เองก็ไม่มีนั่นคือ ด้านบนของที่ชาร์จรุ่นนี้มีไฟ LED สีขาวนวลตา แสดงสถานะในการชาร์จให้ทราบด้วยครับ ไม่เพียงเท่านั้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่ผมว่าสะดวกต่อการใช้งานมากๆ นั่นคือ ตัวสายชาร์จเป็นแบบนิ่มทำให้พกพาได้สะดวก เวลาใช้งานก็สามารถจัดวางสายได้ง่าย บริเวณหัวสาย USB-C ก็ทำได้แข็งแรง ไม่พับ ไม่หักงอง่ายครับ ที่ชาร์จ MagSafe รุ่นนี้มีน้ำหนักเบามาก น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 64 กรัมเท่านั้นครับ เอาละครับ เราไปดูการใช้งานกันดีกว่า การใช้งานก็ง่ายสุดๆ เพียงเสียบตัวที่ชาร์จเข้ากับอะแดปเตอร์ 20 วัตต์ขึ้นไป จากนั้นจะวางเอาไว้บนโต๊ะ แล้วเอา iPhone 12 ทุกรุ่น หรือ iPhone รุ่นอื่นที่รองรับ รวมถึงสมาร์ทโฟน Android วางลงไปเพื่อชาร์จได้เลยครับ โดยสำหรับ iPhone 12 ทุกรุ่น หน้าจอจะแสดงภาพเคลื่อนไหวแบบ MagSafe ขึ้นมาให้ทราบด้วยครับ เรียกว่ารองรับการใช้งานได้ 100% หรือจะหยิบที่ชาร์จขึ้นมาแล้ววางแปะเข้าไปด้านหลังเครื่องแบบนี้ก็ได้ครับ โดยระบบแม่เหล็กทั้งในที่ชาร์จและ iPhone จะทำให้ตำแหน่งในการประกบทำได้อย่างสมบูรณ์ ชาร์จแบตเตอรี่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชาร์จได้ไว ฟาสต์ชาร์จอีกด้วยครับ โดยแรงยึดแม่เหล็กก็แรงพอๆของ Apple ครับ ใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่ได้ดี แต่มีราคาถูกกว่าเกือบ 4 เท่าเลยครับ นอกเหนือจากการชาร์จ iPhone 12 แล้ว ที่ชาร์จ MagSafe รุ่นนี้ยังใช้ในการชาร์จ iPhone 8 ขึ้นไป จนถึง iPhone 12 Pro Max และ Android ที่รองรับการชาร์จแบบไร้สายในมาตรฐานชี่อีกด้วยครับ แต่แรงยึดติดของแม่เหล็กจะน้อยนะครับ เพราะในเครื่องรุ่นอื่นๆ ไม่ได้ออกแบบมาให้มีแม่เหล็กข้างในนั่นเองครับ อย่างไรก็ตามจุดที่เพื่อนๆต้องไม่ลืมคือ การชาร์จแบบไร้สายนั้นเน้นไปที่ความสะดวกสบายเป็นหลัก ไม่ต้องคอยเสียบสายดึงสายที่พอร์ต Lightning ด้านล่าง สามารถชาร์จและถอดสายได้ง่ายๆ เร็วกว่าแบบใช้สาย แต่ความเร็วในการชาร์จจะไม่เร็วเท่ากับการเสียบสายโดยตรงนะครับ แต่ถ้ามองให้ดีๆ เมื่อเทียบย้อนหลังไปตั้งแต่ iPhone รุ่นแรกจนถึง iPhone XS Max iPhone ทุกรุ่นมาพร้อมกับอะแดปเตอร์แบบ 5 วัตต์เท่านั้นครับ ซึ่งถ้าเทียบกับ MagSafe แบบ 15 วัตต์ ก็ชาร์จเร็วกว่าถึง 3 เท่าเลยครับ ซึ่ง Apple ก็เพิ่งจะแถมอะแดปเตอร์แบบ 18 วัตต์ ที่เป็น USB-C เป็น Lightning มาตอน iPhone 11 Pro นี้เองครับ ก่อนหน้านี้อะแดปเตอร์เป็นแบบ 5 วัตต์ทั้งหมด สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่ชาร์จ MagSafe คุณภาพดี คุ้มเกินราคา ประหยัดเงินได้อีกเยอะ ที่ชาร์จ MagSafe จาก Remax รุ่นนี้ เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมสำหรับ iPhone 12 ทุกรุ่นที่มองข้ามไม่ได้เลยครับ ใช้ชาร์จ iPhone หรือ Android รุ่นอื่นๆก็ได้ ใช้งานง่าย น้ำหนักเบา พกพาสะดวก ราคาดีแบบนี้พลาดไม่ได้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถดูรายละเอียด และลิงก์ในการสั่งซื้อได้จากคำอธิบายใต้คลิป และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนขาย ไม่ได้รู้จักกับทางร้านหรือบริษัทนะครับ ซื้อเอง ใช้เอง รีวิวเองครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ